เฉลยโจทย์ความร้อนและแก๊สข้อที่ สิบสอง ไปกับครูระเว็บไรเดอร์นะครับ ดูโจทย์กันเลยครับ ลวดทำความร้อนต่อกับความต่างศักย์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จุ่มอยู่ในถ้วยกาแฟที่ทำด้วยฉนวน ถ้วยนี้บรรจุน้ำ สองร้อย กรัม พบว่าอุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนจาก ยี่สิบ องศาเซลเซียสไปเป็น เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ใช้เวลาครึ่งนาทีจงหากระแสไฟฟ้าที่ผ่านลวดนี้ ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเป็น สี่จุดสอง กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน นักเรียนครับ หลังจากอ่านโจทย์เสร็จแล้วเรามาดูกันว่าโจทย์ข้อนี้ให้อะไรมาบ้าง ความต่างศักย์ไฟฟ้าตรงนี้คือ V นะครับ แล้วต่อมาก็คือถ้วยนี้บรรจุน้ำ สองร้อย กรัม นั่นคือมวลของน้ำเป็น M อุณหภูมิเปลี่ยนก็คือ เดลต้า T จากที่เราทำโจทย์มาหลายข้อ เดลต้า T ตัวนี้ก็ต้องเอาอุณหภูมิที่สูงกว่าลบด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าก็คือเอา เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบ นะครับ ใช้เวลาเวลาตรงนี้ให้เป็นตัว T นะครับ ครึ่งนาทีเราจะมองเป็น สามสิบ วินาทีไว้ก่อนนะครับ จงหากระแสไฟฟ้าที่ผ่านลวดนี้นี่คือคำถามของโจทย์และกำหนดตัว C ขึ้นมา ก็คือความจุความร้อนจำเพาะของน้ำนะครับ มีคำหนึ่งที่ครูข้ามไปก็คือฉนวนนะครับ ฉนวนตัวนี้หมายความว่านะครับ พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการสูญเสียให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ คำนี้กำกับไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับว่าเมื่อเราตีโจทย์ออกมาว่าโจทย์ให้ตัวแปรอะไรมาบ้างนะครับ เราก็จะมาเช็คหน่วยกันนะครับ หน่วยอันดับแรกที่นักเรียนจะต้องดูก็คือหน่วยเซลเซียสในโจทย์กับหน่วยที่อยู่ในวงเล็บที่บอกว่าเป็นเคลวินนักเรียนครับ หน่วยสองหน่วยนี้บางครั้งโจทย์ก็สับขาหลอกมาให้เรางงนะครับ แต่นักเรียนไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาเทียบอย่างนี้ครับ ถ้าเซลเซียสเพิ่มขึ้นหนึ่งองศา เคลวินก็จะเพิ่มหนึ่งองศาไปด้วย ถ้าเซลเซียสลดหนึ่งองศา เคลวินก็จะลดตามไปด้วยในปริมาณที่เท่าๆกัน เพราะว่าช่องสเกลของเทอร์โมมิเตอร์สองแบบนี้เป็นจำนวนร้อยช่องเหมือนกัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัดปัญหาตรงนี้ไปต่อไปครับ อันต่อมาก็คือถ้วยน้ำอ่าน้ำนะครับ น้ำที่ใช้ต้มตรงนี้มีหน่วยเป็นกรัม แต่ในตัว C ตัวนี้มีหน่วยเป็นกิโลกรัม อันนี้ต้องเปลี่ยนครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า M ตัวนี้ต้องคิดเป็น สองร้อย คูณ สิบ กำลังลบสาม หน่วยจากกรัม เมื่อคูณ สิบ กำลังลบสาม แล้วหน่วยจะกลายเป็นกิโลกรัมทันที โอเค ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับ จากโจทย์ข้อนี้เมื่อเราเช็คปริมาณแล้วเช็คตัวแปรเช็คหน่วยเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูว่าในเรื่องนี้ในข้อนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าโจทย์พูดถึงสองส่วนก็คือไฟฟ้า โจทย์พูดถึงไฟฟ้านะครับ และโจทย์ก็พูดถึงความร้อนก็คือ Q นะครับ จากโจทย์ข้อนี้เราพอที่จะมองเห็นลำดับขั้นตอนว่าพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนและความร้อนตัวนี้ทำให้น้ำอุณหภูมิเปลี่ยนก็คือสูงขึ้นจาก ยี่สิบ องศาไปเป็น เจ็ดสิบ องศาโอเคนะ เพราะฉะนั้นพลังงานไฟฟ้าตามที่เราเรียนมาคือตัว P แล้วพลังงานความร้อนคือตัว Q แล้วสองอย่างนี้มันมี connection กันหรือเปล่า เราไปดูที่เลคเชอร์ที่เราเลคเชอร์ไว้ครับว่ามีหรือเปล่าที่มันมี connection กันโอเคครับ พอนักเรียนเปิดเลคเชอร์ขึ้นมานักเรียนจะพบว่า Q กับ P หรือว่ากำลังไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มีความสัมพันธ์กันก็คือ delta Q จะเท่ากับ P คูณ T ตามนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะปิดเลคเชอร์ลงไปนะครับ จากที่เราได้ข้อมูลมาเราก็จะเห็นว่านะครับสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า P ตัวนี้ต้องคูณกับเวลาคูณ T แล้วจะเท่ากับ Q โอเคนะครับ P ตัวนี้คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ วัตต์ถ้าพูดถึงก็คือวัตต์ตัวนี้เกิดจากจูลต่อวินาที เพราะฉะนั้นนะครับหน่วยจูลที่เห็นอยู่ตรงนี้ต้องจากกิโลจูลต้องแปลงเป็นจูล และตรงนี้ครึ่งนาทีเราเปลี่ยนเป็นวินาทีอันนี้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเราจะต้องเช็คหน่วยให้มัน balance กันอย่างนี้นะครับอ่ะต่อไปครับจากโจทย์ข้อนี้เราจะพบว่า P ตัวนี้เราต้องกระจายสูตรออกมาจากสูตรที่เราเรียนมาในเรื่องไฟฟ้าว่า P จะเท่ากับ V คูณ I แล้วจากนั้นเราก็คูณด้วย T ซึ่งเป็นเวลานะครับ จะเท่ากับ Q ตัวนี้ก็คือ M C delta T ตามที่เราเรียนเรื่องความร้อนมา นักเรียนสังเกตว่านะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็น T ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็เป็น T แต่ T ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับคือ T time เวลาส่วน T ด้านนี้คือ T temperature คนละตัวห้ามเผลอตัดกันเด็ดขาดนะครับ ตัดไม่ได้ โจทย์ข้อนี้ต้องการที่จะหาค่าของ I เพราะฉะนั้นเราจะจัดรูปแบบสมการใหม่ให้คง I ไว้นะครับ จากนั้นด้านขวาของสมการจะเป็น mc delta t แล้วทั้งหมดนั้นจะหารด้วย v กับ t นะครับ v กับ t ตรงนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนสามารถที่จะหยิบข้อมูลมาแทนค่าได้เลยครับ m นะครับ m คือ สองร้อยคูณสิบ ยกกำลังลบสาม นักเรียนก็จับมาคูณเลยครับ สองร้อยคูณสิบกำลังลบสาม จับมาแทนค่าได้ต่อไปครับ c ของเรานะครับ c ของเราหน่วยเป็นกิโลจูล นักเรียนต้องปรับให้เป็นจูลให้สอดคล้องกับ P ตัวนี้นะครับ ที่มีหน่วยเป็นจูลนะครับ เราก็จะได้ว่าคูณด้วย สี่จุดสอง จากกิโลให้เปลี่ยนเป็น สิบกำลังสาม แล้วหน่วยจะเหลือเฉพาะจูลนะครับ จากนั้นคูณด้วยตัวสุดท้ายก็คือตัว t ตัว t เรารู้แล้วว่าตัว t คือ เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบ เราลบในใจได้นะครับ ก็คือเหลือเท่ากับ ห้า สิบ เซลเซียสนั่นเองนะครับ ผลต่างคือ ห้าสิบ เซลเซียส จากนั้นเราก็จะหยิบ โวลต์มาหารนะครับ โวลต์เราคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หยิบมาหารเลยก็แทนเลข สองร้อยยี่สิบ ลงไป แล้วก็คูณด้วย t ซึ่ง t ในที่นี้เราแปลงจากนาทีให้เป็นวินาทีนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น แทนด้วย สามสิบ วินาที จากนั้นนักเรียนก็จัดการทางคณิตศาสตร์ ตรงนี้ตัดกันไปได้นะครับ ที่เหลือกดเครื่องคิดเลขต๊อกไปต๊อกมานะครับ ก็จะได้คำตอบออกมา อ้าว ไม่ถูก ไม่ถูกนี่คือปากกาไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่คำตอบไม่ถูก คำตอบของเราก็คือกดเครื่องคิดเลขแล้วจะได้เท่ากับ หกจุดสามหก แอมแปร์ ซึ่งจะตรงกับตัวเลือกที่สามของโจทย์ข้อนี้ครับ